บ่ได้ขาดดอกที่จริงแล้วเพิ่นว่าสิมาเมื่อวานนี้เพิ่นก็ได้มามื้อนี้เนาะเออนางปิยนุชนสเนาะโอ้ยไปเอื้อนผิดเพิ่นยังเป็นนสอยู่เพิ่นสิว่าให้ซะเนาะ เพิ่นบ่ทันได้แต่งงานเด้อวันได้จดทะเบียนได้เนาะนสปิยนุช ธนกูลโชคอำนวยร่วมอีก หนึ่งพัน บาทโอ้ยสาธุก็ขอให้บุญคำบุญสูซอยอยู่เข้าสู่พระนิพพานนำกันเด้อคุณปิยนุช แม่พวงพยอมทองแก้วอีกหมู่ห้าบ้านนิคมอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุเพิ่นว่าอยู่บ่ไกลบ่ไกลมากผู้มือเพิ่นว่ามาเฮ็ดบุญคอยเป็นคอยไปเอามาหยอดไว้มือละร้อยมือละร้อยเพื่อแล้วสิบมือก็สิได้หลายเติบได้เนาะเพิ่นว่าเออแม่เต็มวันแม่เต็มวัน วันโนนาม วัดแม่เต็มวันโนนามอีกหนึ่งร้อยบาทคุณแม่เสวยแสนสุภาหมู่ห้า บ้านนิคม หนึ่งพ่อเสวยนะเอาบอกผิดว่าถือเนาะโอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพ่อยากแม่โยมสายตากบดีความลูกกันหน่อย จบป หกได้ผัดเอาไก่แหลกออก คุณ อะไร คุณพ่อ เออพ่อผู้ใหญ่บุญมาคำเลิศบ้านสันติสุข คำลาดเนาะเอออ่านผิดอ่านถึงละคำลาดบ้านสันติสุขอีกยี่สิบบาท
อ่ะเปิดที่นี่ก่อน
พระวินัยเตชะวโร โพสว่างร่วมเป็นเจ้าภาพทุกอย่างอุทิศ
เขาก้นบาทเด้อกินแล้วอายุยันขวัญยืนเด้
ให้บิดามารดา ครูบาอาจารย์ผู้มีมีพระคุณทั้งหลายและเจ้ากรรมนายเวรเป็นปัจจัยอีกหนึ่งพันบาทสาธุขออนุโมทนาบุญกับครูบาอาจารย์เด้อ
อ
เอากำเนาะ
เขาก้นบาทกินแล้วอายุยืนเด้อค่ะ
กินแล้ว เอาไปเพื่อลูกเพื่อเต้าเนาะ
อาราธนานิมนต์เด้อพระคุณเจ้าผมหลักฉันก่อนเลยเนาะเพิ่นหิว อ๋อ